เพื่อประจันหน้าฮึบในโอ้โหก่อนจะมาเจอท่านลุงข้าก็ขอมาดวลกับเหล่าพวกซามูไร เฮ้ยเจ้าเอ้ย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 ยอกชั่วเสีย เฮ้ยชั่วยังไงครับ H H นี่โอ้โห ชิเชอชิเชอนี่ครับเอี้ยเฮือ ปุ๊บยังไงครับ ทำอะไรครับเจ้าทำอะไรเจ้าทำอะไรของเจ้าฮะเฮ้บเฮ้บยังไงเรียบร้อยโอ้โหกระจอกมากเลยคือ ลิจะสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอข้าสกายอิจินเนี่ย ผู้ที่ตัดหัวขาดไปแล้วสุดยอดมา ลุง ในที่สุดลานประลองแห่งนี้
叔父上はまだか。
ที่อ้าว ท่านลุงยังไม่มาเหรอ
船着き場で待とう。
ให้ตายเถอะรออยู่ที่นี่ละกันมา ก็ต้องทำอะไรฮะเป่าดิฮะเป่าคุย นั่งรอ โอเค ในชุดนักรบปีศาจซะด้วยสิโอ้โหเต็มยศ บอกเลยอันนั้นไงว่าแล้วเชียว เป่าคุยจริงด้วย เอาฮะเดี๋ยวมันใช่คุยใช่ไหมใช่แหละ เรียบร้อยไงครับท่านลุง ค่ะเอาเปลี่ยนชุดให้กูเฉยเลย โอ้ ในที่สุดเราก็มาเจอกันท่านเข้าใจข้าแล้วใช่ไหมท่านลุง ข้าเป็นคนฆ่าขานเอง
叔父上。
ความดีความงามเอ้ยความดีความชอบนี้
来ないかと疑った。
ข้าไม่มั่นใจเลยว่าเจ้าจะมาหรือเปล่ามาดี
お話があります。
ข้าอยากคุยกับท่าน
力を合わせれば蒙古の残党を打ち払い、
ร่วมมือกัน เราจะขับไล่พวกมองโกที่เหลือออกไป
島を取り戻せましょう。
และบูรณะ
お前の務めではない。
ไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าอ้าวทำไมอ่ะ ข้าเป็นคน
酒井家は武士の身分を失う。
ประดิษฐ์เด็ดหัว สั่งเอายุบตระกูลซากายทำไมอ่ะ ฮะ
この日をもって
นับตั้งแต่วันนี้
お前は武士ではない。
ไม่ใช่อ้าวเฮ้ย ไม่เป็นไรแต่ก็เราก็ยังร่วมมือกันได้ไงลับๆข้าเสียสละทุกอย่างเพื่อคนของเรา
民のためこの身を尽くしました。
ใช่
悔いはありません。
ไม่เสียใจเลย เสียสละเพื่อคนของเราเชียวนะ ไม่
新たな武家が本土から使わされる。
ได้ทรยศเป็นพวกมองโกซะหน่อยกลุ่มใหม่จะย้ายเข้าไปแทนที่
領地や屋敷も失われよう。
อ๋อ พวกเขาจะครองคฤหาสน์เลยเหรอ โอเค
故郷に別れを告げても。
ข้าต้องบอกลาบ้าน ทำไมทุเรศจังวะโชกุนทำหน้าที่ อย่างว่านะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนเขาก็ส้นตีนแบบนี้แหละ เฮี้ยมากเลยครับ <laughs> โอ้โห ทำเพื่อแผ่นดินนะฮะแต่แผ่นดินตอบแทนแบบนี้เนี่ยนะ โอ้โหให้ตายเถอะครับ เสียสละเพื่อแผ่นดินแล้วกูก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยนะกูก็แค่ต่อสู้อย่างไม่เยี่ยงซามูไรแค่นั้นเอง แต่ก็ช่วยคนเราได้หรือเปล่าล่ะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย แม่ไม่ได้ทรยศแผ่นดินซะหน่อยบ้าบอที่สุดเนี่ยแหละฮะคนญี่ปุ่นสมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้นะความคิดเขา
変わらず地頭を務めるのですか。
โอ้ท่านยังเป็นจิโตะแห่งซึชิมะต่อไปจิโตะคืออะไรวะเป็นสิ
炎の戦士を鍛える任
ท่านโชกุนให้ข้าฝึกนักรบเพื่อต่อสู้พวกมองโกดีแล้ว
よかった。蒙古は日の本全土を奪うまで諦めません。
พวกมันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะยึดครองญี่ปุ่นได้ทั่วประเทศ
奴らとの戦にこの生涯を費やすつもりだ。
ข้าใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อขัดขวางพวกมัน อ๋อ เป็นจิโตะ
務めはお前と果たした。
ข้าเคยหวังว่าจะได้ทำภารกิจนี้ร่วมกับเจ้า
父と子として。
ในฐานะบิดาและบุตร
それより後妻をめとって
ท่านยังอาจแต่งงานสร้างครอบครัวใหม่ได้
家族を作られる。
今さら
อ๋อ ได้สิ
何を申す。
คงไม่ลำบากอะไร อ๋อ
ぬかるみにはまったようだ。
ถ้าทางเขาจะต้องการคนช่วยนี่
そこのと、手を貸そう。
ให้เราช่วยเถอะ
そんなめっそうもございません。
遠慮
อย่าเลย อ้าว
一人では動かせんぞ。
โอ้ เจ้าคนเดียวเข็นไม่ไหวหรอก อ๋อ เอาวะ
ありがとうございます。
พวกท่านใจดีเหลือเกินน่ะ
見た目より泥が深くて。
โคนมันหนาวฮะ
大きい荷だな。
โคนมันหนาอ๋อ
行き先は？
城学へ
<laughs> คนมันหนาวเฉยเลยกู
クロード様の勢がいるので。
กองทัพของนักรบปีศาจอยู่ที่นั่น
勢がおるのか。
ご存じない。
เขามีกองทัพด้วยเหรอ ไม่ได้ข่าวหรอครับ
近々大風を味方に海を渡り、
อ๋อเขาจะล่องเรือไปทุ่งหญ้าอ่ะ มองโก
元国を焼き尽くすそうです。
เผาบ้านของพวกมันให้วอด
それは大層な話だ。
เป้าหมายน่าชื่นชมนัก
この荷はすべて食べ物です。
นี่คือทั้งหมดที่ข้าที่จะมอบให้พวกเขาได้
せめて。
まずは泥から出さねばな。
หวังว่าจะช่วยได้ งั้นจงไปเถอะ โอเค ต้องรีบช่วยเข้าไป ยังไงครับ ดัน เฮิบ กด X รัวๆครับ ปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บ มา แน่นอน เรียบร้อย เอาว่ะ
このご恩は忘れません。
ขอบคุณครับ
城岳までの道のりは長い。
ยังอีกไกลโคก็ถึงโจงาคุ
ぬかるみに気をつけよう。
อยู่ห่างไกลจากโคนไว้ล่ะ
猛虎にもな。
そうします。
ห่างเอามองโกด้วยนะ โอเค ไป เรียบร้อย
あやつの話を信じてはなりません。
ข้าไม่รู้ว่าเขาพูดถึงเรื่องใดอย่าเพิ่งพูด
今はやめついてこい。
ตามข้ามา ม้าขาวเหมือนกันเลยท่านลุง ม้าเอาม้ากูอยู่ไหนวะ เดี๋ยว ม้าข้าล่ะ โอ้โห จะไปซ่อนอยู่ไหนเนี่ยฮะ โซละ มา ของลุงจะออกดูเผือกๆว่ะ ของเรานี่ขาวโคลน
勢などおりません。
日ごとにお前の大義に民が集まっておる。
ข้าไม่มีกองทัพ ผู้ที่เข้าร่วมก็ อ๋อเพิ่มขึ้นทุกวันท่านโชกุนเป็นกังวลกังวลอะไร
将軍様は案じておいで。このわしもの。
ข้าก็เป็นกังวลอะไรวะ
それは長年の思案かと。
新しい武家が来たら、
ไม่ได้จะ เมื่อตระกูลใหม่มาถึง
民は頭を垂れるの。
ชาวบ้านจะก้มหัวให้เหล่าซามูไร
クロードの名のもと
หรือยศพวกเขาในนาม
背を向けるので。
ออกกันเล่าอ๋อ
さようなことはさせません。
ข้าไม่ชอบเป็นเช่นนั้น
言って聞かせます。
お前が手本を見せたのだ。
เขาจะฟังข้า เจ้าต่อต้านอย่างเปิดต่อต้านอะไร ฮะ
うちに背いたことで、
อะไรกัน
民は主を裏切ることを学んだそうだ。
รวบรวมคนเพื่อสู้กับมองโกเฮ้ยไม่ได้จะต่อต้านโคโชกุน มึงอะไรของพวกมึงวะ
お前もいつの日か
เหตุใดเจ้าจึงเชื่อ
そう刺されるとは思う。
ว่าเราผู้ติดตามเจ้าจะเชื่อฟังเจ้า อ้าว ฮะ แล้วเกี่ยวอะไรกับฮะ
さあ、馬を降りろ。
นั่งบนม้ากันพอแล้ว โอเค
は歩く。
ลงแล้วก็เดินต่อไป
御意のままに。
เดินไปไหนครับ โอ้ ดูสิ เหมือนถูกจัดฉากมาให้เราสองคนโดยแท้ ดูดี โอ้โห ซากุระเหรอวะ ไม่ใช่ดีดอกกันละ
我が一族の墓所。
สุสานประจำตระกูล
酒井家の先祖7 代がここに眠っておる。
ที่พักพิงสุดท้ายของตระกูลซากาอิเจ็ดชั่วโคตร
お前の母もな。
เอามารวมถึงมารดาของเจ้าด้วย
父上も。
โอ้ บิดาด้วยครับ
手を合わせてやらんとな。
โอ้ใช่ใช่ คารวะโอเค อู้เอาว่ะโอ้โหฉากสวยนี่ ใบเมเปิลนะสีแดงกับ ใบอะไรไม่รู้สีขาวดอกอะไรไม่รู้อะ มันแบบโปรยมาปนกัน นี่ทำความเคารพ เหล่าบรรพบุรุษที่ได้จากไปแล้ว สวยงามมาก แล้วต่อไปพวกเรา
寂しくなります。
อ้าวคิดถึงช่วงเวลานี้แบบนี้
そうだな。
ข้าเองก็เช่นกัน แย่จังเลยนะ ทำไมเราร่วมมือกันลับๆไม่ได้ล่ะครับ ท่านลุง ถ้าก็
お前は謀反人に。
โชกุนตัดสินแล้วว่าเจ้าเป็นทรยศที่อะไร กูไม่ได้ทรยศ
私を切れ。
แผ่นดิน ฮะมีคำสั่งปิดชีพกูเหรอ
クロードは罪人だ。
เป็นพวกนอกกฎหมายฮะ
武士に逆らうよう民をそそのかし、
สั่งสอนให้คน
己を守るためです。
แข่งข้อต่อผู้นำข้ารู้ปกป้องด้วยพิษ
毒でか。もうこの手に渡ったのだぞ。
ของกำนำ มอบกับศัตรูไป
あのままでは民を犬死にさせていました。
ฮะหยุดชีวิตผู้คน ไม่ถูกเอาไปทิ้งไง
誉れを捨てたな。
เจ้ามาไร้คุณธรรมเดี๋ยวมึงเอาคนไปตายฟรีอ่ะ
お前が何だとおっしゃる。
เพียงแค่ทาสคุณธรรม เป็นเพียงแค่ทาสคุณธรรม พาคนไปตายฟรีอะนะนั่นเหรอคุณธรรมอ่ะโอ้โห
残念だ。
อะไรวะ เอาคนไปตายเพื่อ
志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。
ตายแบบสูญเปล่านะ โอ้โห บ้าบอที่สุด
新たな子を迎える。
この首を土産に。
แลกกับหัวข้าเนี่ยเหรอคุณธรรม โอ้โห
その首は我が戒めだ。
บทลงโทษที่ข้าอะไรเฮ้ย แม่ง what the fuck โอ้โห แม่ง ไม่สมเหตุสมผลนะพูดตรงๆอะไรวะ
これで最後になるな。
โอ้
いい日和だ。
ยังไงว่าเพื่อปราบศัตรูจะต้องสูญเสียสละเท่าไหร่ก็พอเหรอมึงจะบ้าเหรอครับ
受け取れ。
ถึงเวลาแล้วรับอะไรวะ
最後の言葉をここに記す。
จงเขียนคำสั่งเสียถึงตระกูลซาไก
承知しました。
ตระกูลชิมุระและตระกูลชิมุระอ๋อ รับเสียบ แยกทางกันไปเขียนอุ้ยสีขาวแล้วสีแดงโอ้โหแบ่งเป็นโซน จะยินอย่างก็ไม่ใช่ <laughs> เอาว่ะ มาครับผมเขียนจดหมาย โอเค โอ้เอาว่ะ เขียนสิจินนั่นแหละ มึงพกอะไรมาเขียนด้วยเหรอหรือว่า เอาแบบเอาเลือดเอาเข็มจิ้มนิ้วแล้วเอาเลือดแบบเขียนเหรอรำลึกถึงการสูญเสียเหรอโอเค มาครับผม แต่งกลอนสุดท้าย เพื่อ ตาที่เห็นแผลข้าเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะมือที่วาด ดินฟ้า ทุกย่างก้าวที่แก่กล้า อะไรวะ อะไรดีครับ อ่ะ เอาตั้งแต่ไล่หัวมาเลยกันตาที่เห็นแผลข้า อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้บ ต้องกลับมาอะไรอ่ะเดี๋ยวอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ต้องกลับมาก้ำคืนก้ำคืนรักแล้วกันไป ไวๆเลยไวๆเลย ไหนดูพระอาทิตย์สดง วานคนตายไถ่บาปเดี๋ยวอันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ถึงคราวต้องจากกันนี่ละกันมา
我がシフト。
ตาที่เห็นแผลข้า
兄願わずば天命。
ดอกไม้ที่ร่วงโรย ก็หาแล้วเดี๋ยวก้ำกลืน ลืมรัก
今日を限りに
คลื่นทะเลที่พัดเข้าฝั่งก็หาแล้วเดี๋ยว
消え外れては。
เรียบร้อยข้าเขียนคำสั่งลาแต่ข้าไม่คิดจะตายหรอกนะ พออยู่นะยังรอข้าอยู่ และโทโมเอะก็กำลังเปิดบ่อนอยู่ที่เกียวโตเว้ยวัดไม่ใช่ <laughs> เอ้ามึงเปลี่ยนชุดแล้วเหรอท่านลุงไวมากเลย
父も母も見ておるぞ。
เอ้าอ๋อย้อน โอ้โห
はい、叔父上。
ท่านพ่อกับท่านแม่อยู่กับข้าเสมอ แน่นอน
鍛えてやる。
ข้าจะฝึกเจ้าเอง
堺家でも古今無類の武者へと。
ให้เป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลซากายไม่ข้าเป็นนักรบปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดในสึชิมะ
お前は我が子同然だ。
โอ้เจ้าก็เหมือนลูกในไส้ข้านั่นแหละเจน
どうする？
จะเอาไงเอาไงเอาไม่เอาเอาไม่เอา แน่นอนท่านลุง เอา flashback
やります。
โอเค แล้วตอนนั้นมึงไม่ได้ตอบไปเหรอฮะ <laughs> มาตอบตอนนี้นะ นี่ดาบของดาบยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่หว่าจะไม่รู้ว่าจะต้องมาดวลกับท่านลุง ข้ายังเป็นดาบหิมะ ยังไงครับ หรือเราจะยอมตายตรงนี้เลยวะ ไม่สิ ถ้าเราตายตรงนี้ก็ต้องมีโอ้โหผู้ที่เสียสละโดยแบบท่านโชกุนแม่งนำทัพไปแบบ ไปตายฟรีนะฮะตายฟรีตายฟรี มาครับผมท่านลุง ข้าจะสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ไม่ได้สู้เพื่อไปตาย เฮ้บ ท่านฝึกฝนข้าปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยไปเถอะท่านลุงอย่านะข้ายังตายที่นี่ไม่ได้ฮึบ เฮ้ยจุฮึบยังไงครับ ฮึบฮึบ ข้ายังตายไม่ได้ท่านลุงฮึบเอาเฮ้ยเอาทำไมหลบไม่ได้วะ ว่าจะหลบสวยๆฮึบ ฮึบฮึบจุฮึบเออ เชื่อเชื่อเดีย ยังไงครับท่านลุงฮึบโอ้ไม่โดนหรอกครับพอข้าฮิวได้ยังไงแล้วฮึบชึบ มาครับผมซามูไรต้องดูเชิงกันแหมฮึบยังไง 1 2 3เอาเฮ้ยโอ้โหมันใช้ท่านี้เหรอ ท่านลุงใช้ท่านี้ก็ไม่บอกข้า มาซามูไรต้องโอ้ครับฮึบเชื่ออึบย่อเฮ้ยจูเฮ้ยจูเฮ้ยเชื่อเชื่อเชื่อเฮ้ยจั่วมาครับผมข้าหลบได้พอข้ากิ้งเก่งยังไงล่ะเฮ้ยจุเฮ้ยจุจุอ๋อฮึบย่อเฮ้ยเชื่อฮึบเฮียเชื่อ
お前に傷つけられた仮面は二度と戻らん。
แผลในใจที่สร้างขึ้นไม่มีวันเยียวยาได้เยียวยาอะไร
私を切れば傷は増す一方。
สังหารข้าท่านจะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นอ๋อ
下地に背くわけにはいかん。
ข้าทำผิดคำสั่งท่านโชกุนไม่ได้อ้าวเดี๋ยวนะ ทำผิดคำสั่งไม่ได้เหรอ แล้วถ้า แล้วเดี๋ยวก่อนเนี่ยข้ากำลังคิดอยู่ท่านลุงท่านใจเย็นให้ข้านี่ก่อนได้ไหมจุ๊บเอื้อฮึบ ฮึบเชื่อโอ้โหข้ายอมให้ท่านฟันนะท่านลุงบอกก่อนเลยฮึบฮึบเชื่ออึบเชื่อเชื่อฮึบฮึบ ฮึบเชื่ออึเชื่อ
私の過ちを
ข้าท่านต้องการแก้แค้น
正すおつもりか。
お前に恨みはない。
ไม่มีการแก้แค้นอ้าวไม่มีการแก้แค้นแล้วทำไม
わしへの戒めだ。
นี่คือการลงทันไม่สมเหตุสมผลเลยท่านลุง ยังไงครับข้ามัวแต่อ่านฮึบฮึบชึบชึบ เฮ้ยจั่วเฮ้ยจั่วเออชึบอือ ฮึบมาท่านลุง ฮึบ ฮึบอือเฮ้ยจั่วเฮ้ยจั่วอือชุบเอ้ยยังไงครับโอ้ยอู้จั่ว ฮึบโอเคงั้นข้าจะอึบกิ้งไปกิ้งมาฮึบยังไงครับฮึจั่วอือจั่วจั่วฮึบอ้ว มาท่านลุงยังไงครับยังไงเฮ้ยจั่วฮึบ เชี่ยชึบ คึบเฮ้ยเอาไม่แม่ปุ่มมาตอบสนองช้าช่วยใช่ปุ่มมาตอบสนองช้าเหลือเกินมาเฮ้ยอ้าวเรียบร้อยครั้งนี้ข้าจะยอมท่านละกันท่านลุง ลาก่อนลูกเอ๋ย มาครับผม
叔父上、お許しください。
ข้าไม่อยากทำร้ายท่านนะท่านลุงเฮ้ยจะโอ้โหโอ้โหฮึบชึบหมาฮึบเชื่อ เพื่อเชื่อ อึบ
お前に傷つけられた仮面は二度と戻らん。
แผลในใจไปอีกแล้ว เจ้าก็พูดท่านก็พูดทำเดิมนั่นแหละเฮ้ยจุ
私を切れば傷は増す一方。
ยังไงเฮ้ยจุเฮ้ยจุชุบชุบชุบเฮ้ยจุอึบตัวชุบเปรี้ยวมาครับท่านลุงเฮ้ยจุเฮ้ยเฮ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ย เฮ้ยเจ้าโอ้โหท่านลุงท่านขี้โกงข้ามากท่านใช้ท่าที่โจ้เอ้ยเอ้ยจ้ะฮึบ
私の過ちを
ไอ้
お前に恨みはない。
เอื้อ ครับ
これはわしへ。
นี่เป็นเพื่อการลงทันอย่างนั้นเหรอท่านลุงมันไม่ใช่หรอครับเฮ้ยชุบฮึบโอ้โหอะไรวะเฮ้ยชุบอึบอือฮึบฮึบ มาครับผมเอ้ยจะโอ้โหไม่ทันอีกแล้วว่ะอะไรวะ เฮ้ยมันจุบอื้ออื้ออื้อฮึบฮึบอื้อมาเอี่ยยังไงครับได้เวลาแล้วได้เวลาท่านเวลาได้เวลาหยุดสักทีอื้อเรียบร้อยเสียงกรีดร้อง ท่านน่ะแก่ลงแล้วท่านลุง ถือว่าวินวินนะข้าโดนท่านฆ่าไปรอบนึงแล้ว ทีนี้ท่านก็ต้องโดนฆ่าฟันรอบนึงอึ๊บโอ้โห โดนไปขนาดนี้น่าจะเจ็บหนักพอสมควร โอ้โหเจอแผลไปขนาดนี้เอาว่ะ เรียบร้อยเจ็บมาก เจอฟันที่ซี่โครงชายโครง เอาไงจินวะจิน จะหวดละ
誉れある
จงให้เกียรติข้า
最後を遂げたい。
ให้ตายเยี่ยงนักรบ อ้าว ไว้ชีวิต ข้า โอ้โหคือแบบไม่ว่าทางไหนแม่งก็เจ็บทั้งคู่อ่ะคือถ้าฆ่าเราก็เจ็บปวดนะเราไม่ได้อยากฆ่าท่านลุงหรอกแต่แบบมันสำหรับท่านลุงแล้วในมุมมองเขาคือการให้เราฆ่าเขาเนี่ยมันถือว่าเป็นการให้เกียรติมันเหมือนเป็นการทำให้ท่านลุงภูมิใจก่อนที่เขาจะลาลับไปจากโลกเนี้ยนะเพราะไม่รู้ว่าจากนี้เราจะเข้าใจกันได้หรือเปล่าหรือกลับไปรายงานท่านโชกุนแล้วจะโดนท่านโชกุนสั่งประหารหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ท่านโชกุนสั่งให้ท่านลุงมาฆ่าเราแต่เขาทำไม่สำเร็จเขาจะโดนท่านโชกุนประหารหรือเปล่าวะเดี๋ยวเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้โดนฆ่าอย่างมีเกียรติแน่เลยอะหมายถึงโดนท่านโชกุนสั่งประหารนะเพราะว่าทำได้รับคำสั่งมาแต่ทำได้ไม่รู้ล่วงอะโอ้ฆ่าไม่ลงวะเอาไป ผมฆ่าไม่ลงครับท่านลุงขอโทษแล้วกัน ผมคิดว่าท่านโชกุนน่าจะไม่ฆ่าท่านหรอกนะ คิดว่างั้น ยังไงก็คือได้แผลไปขนาดนั้นแล้วนะ ท่านโชกุนน่าจะเห็นใจมั้ง
誉れをなくしても。
ข้าไร้คุณธรรมเดี๋ยวคุณธรรมในมุมมองของใครของเขาไม่ใช่ของเรา
我が父だけは
ศัตรู แต่ข้าจะไม่สังหารคนในครอบครัว ขอโทษนะท่านลุง
から先
นักรบปีศาจจะถูกไล่ล่าไปชั่วชีวิต
罪人として追われることになるぞ。
ไม่เป็นไรครับท่านลุง
承知の上。
ข้ารู้แล้ว ข้าขอหนีไปก่อนละกันท่านตามมาละกัน โอ้โห เอาวะ หวังว่าท่านโชกุนมึงจะไม่ฆ่าลุงกูนะ กูฟันไปขนาดนี้แล้ว ดูก็รู้ว่าประลองกันจนแบบ ในฐานะลูกผู้ชาย เอาวะ มา กังวลนะผมกังวลนะแบบ สั่งคำสั่งไม่เป็นคำสั่งไงเพราะคนหัวโบราณด้วยคนญี่ปุ่นสมัยนั้นนะ ไม่ทำตามหน้าที่ไม่สำเร็จหรอนั่นมึงคว้านท้องซะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะไม่เป็นไรแล้วนะ กลับไปฝึกทหารต่อ ส่วนเราก็หนี เอาวะเลย เรียบร้อยอ้าวจบแล้ว โอ้ เอาวะครับ นี่โอ้โหเรื่องราวของนักรบปีศาจนะฮะนี่คือเส้นทางรูทเนื้อเรื่องของผมเอง หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับผมแล้วก็ ที่ผ่านมาระหว่างที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะอ่านซับนี่คือแบบลิ้นแม่งพันกันแล้วแบบเอาคำแม่งผมก็อ่านไม่ทันต้องขอโทษด้วยนะฮะ <laughs> แต่ว่าคงไม่เป็นไรหรอกฮะทุกคนนะ เกมนี้มันออกมาเป็นโอ้โหจบมาเป็นชาติแล้วผมว่าทุกคนน่าจะดูกันจนเบื่อแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคก็จบสักทีได้เวลาเริ่มซีรีส์ใหม่นะฮะมาครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับสำหรับซีรีส์ Ghost of Tsushima เวอร์ชัน Director's Cut เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชันเดิมยังไงนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบเลยนะครับผมที่แบบ ก้ำกลืนฝืนทนดูกันจนจบนะฮะเพราะว่าอย่างที่ว่าแหละฮะอย่างที่บอกไป เกมมันออกมานานมากแล้วฮะเรื่อง กว่าจะมีโอกาสได้เล่นก็โอ้โหช้ากว่าไปคนอื่นแบบโอ้โหเป็นแรมปี อ่าฮะเอ้าอันนี้อะไรฮะจิน โผล่มาเขียน ทำอะไรวะจิน มึงเขียนอะไรจินจิน เพื่อนเพื่อนเขียนอะไรครับเพื่อน อะไรอ่ะหรือว่าจินเขามีรสนิยมแบบนี้ว่าแบบเขียนแบบอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แล้วดาบใครวะน่ะ เรียบร้อย อยู่ๆจินก็นึกตลกฮะเขียนอะไรไม่รู้ฮะเขียนแบบ อุ้ยชุดสีไอ้นี่แบบเท่ว่ะ ดูดิ เนี่ยนักรบปีศาจสีแดง แดงแดงส้มๆโหเท่จัดๆเลยอ่ะ โอ้แสดงว่ามันน่าจะขึ้นกันตามว่านี่ว่าแบบอะไรวะ ตามที่เราเลือกอะถ้าเลือกฆ่าท่านลุงอาจจะได้อีกชุดหนึ่งเฮ้ยแต่ผมถูกใจชุดนี้มากเลยอะโอ้โหดีนะที่เลือกไม่ฆ่าเอาว่ะ มาครับผมปึ๊บ
連綿と続く一族の家紋、
อ้าว หุบเขาฝาแฝด
俺の代で絶やすわけにはいかん。
ข้าจะไม่ตะกวนเราเลือนหายจากความทรงจำ แน่นอนครับผม มีอาวุธอะไรวะน่ะของอะไรไม่เต็มเลยอันนี้สำรวจอะไรวะ
叔父上、お達者でしょうか。
จะพบกับสันติสุขอ๋อโอเค แน่แล้วครับผมเขาก็ต้องไปฝึกทหารมั้งนะ <laughs> ไปฝึกทหารต่อแหละ
軍馬と弓と太刀があれば
กับคาตานะ
生きていけると思った。
โอ้โหโอเค นี่คือเรือนใหม่ของเราเหรอหรือไงวะ
巴にはもう無用だ。
ตัวเอกไม่ต้องใช้มันแล้ว
求めるものは見つかったのだ。
หวังว่านางจะค้นพบสิ่งที่นางตามหา มีแบบอีเวนท์ที่แบบเขาเรียกแหละตามโทโมเอะไปที่เกียวโตไหมฮะ จะได้ไปเป็นเขาเรียกอะไรฮะไปเล่นไปเข้าบอลจะได้ไปเข้าบอลไปเล่นเดี๋ยวมีของยูนะ
ユナの小刀、刃は錆びている。
อ้าวสนิม
壊れておらぬのが不思議だ。
โอเคสำรวจ
あなたの息子になることをずずっと夢に見ていた。
โอ้ข้าอยากเป็นลูกของท่านเหลือเกินท่านลุงแต่เสียดาย ที่ไอโชกุนท่านโชกุนเขาไม่เข้าใจเรามา
ユリが母上のために植えた花だ。
นายูริ เลือกมาให้ท่านแม่
幾とせも世話をしてくれていたのだが。
เนื้อเรื่องของนายูริเราก็ไปเล่นแล้วนะเสียดายที่ไม่ได้อัดให้ลงดูฮะเพราะว่า ผมพูดตะกุกตะกักแล้วก็มันทุเรศมากอะก็เลยแบบไม่ลงแม่งเลยแล้วกัน
蒙古の次は
นายูริจากไปแล้ว
本土の武士。追われる身となろうとはな。
ทีนี้ก็โชกุนไม่นึกเลยว่าข้าจะกระชอนขนาดนี้ ให้ตายเถอะ ต่อสู้เพื่อ ชาวญี่ปุ่นเพื่อปกป้องเกาะนะฮะแต่โชกุนดันเสือกคิดว่ากูเป็นกบฏมึงบ้าเปล่าวะ
この家紋を見て育ってきたのだがな。
ข้าใช้อยู่ใต้ตรงที่ทุยตรงที่ใช่เกือบทั้งชีวิตเนี่ยแหละฮะ part นายูริผมก็พูดแบบนี้ฮะลิ้นพันกันแบบ ให้ตายเถอะภาษาไทยไม่แข็งแรงฮะช่วยไม่ได้ฮะ
一族の墓所で拾ったもの、
<laughs> ขอโทษด้วยฮะ ล่วงอยู่สนามทุยเฉยสุสานกตระกูลข้างงดงามไร้ชีวิตชีวาเบลเบลเบล
枯れてもなお美しい。
โอเค โอ้โหอะไรวะเนี่ย ลิ้นแข็งจัด มาออกไปทางนี้เจออะไรครับ
ジン。
อุ้ยอยู่นะ
いい隠れ家だね。
ไง ชอบบ้านใหม่จะบ้านใหม่เหรอ
あんたや。
受け入れねばな。今や堺家は滅び、
โอ้โห ตระกูลสูญสิ้นไปแล้ว
俺は罪人となった。
กลายเป็นคนทรยศชาติแม่ง
島津さんから追っ手が来るかな。
เขาจะตามอ๋อลุงยังมีชีวิตอยู่อ่ะ
叔父上ではないが、誰かに追われることになろう。
โอเคก็ยังชั่วหน่อย
とにかく生きててよかったよ。ハーンを殺して蒙古軍には長がいなくなる。
ทำให้ขาด
これで本土は安心。
ผู้นำ
だが兵は残っておる。
พ้นภัยแต่บ้านเมืองเราไม่พ้นภัย
島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。
โอ้โหเอาว่ะ
戦は終わってないんだね。
งั้นเราควรจะสู้ต่อไป
政子殿はどこだ？
ท่านหญิงมาซาโกะไปไหนแล้วแกลอยคนล้างบางนั้นต่อไป
一族手を貸すって言ったら
ข้าเสนอช่วยแต่นางไม่สน
軽くいなされたよ。
お一人では危ういな。
อ๋อ โอ้ยทำคนเดียวไม่ไหวหรอกข้าจะไปตามนางไปคุย
探してな、ノリオと話した。
まだ人手が足りないって言ってた。
กับโนริโอหรือยัง
お主とは
คณะสงฆ์ต้องการคนช่วยเหลือเหรอ
大綱での用を済まさねばならんな。
ยังมีเรื่องที่จะสายอีกเหรอโอ้อย่าลืมแล้วกัน
そうそう、忘れないで。あんたが対馬を守れ。
ใช่แล้ว
忘れるわけがない。
ไม่มีวันนั้นลืมหรอกเราแยกจากกันจะสำรวจพื้นที่ได้มากกว่า
これからは二手に分かれようか。
蒙古を退けるのも手早く済むだろうからな。
อ๋อ โอเค
また会おう。
ลาก่อนจิน
それまで達者で。
ดูแลตัวเองด้วย
ああ、
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
達者でな。
อารามของโอมิคืออะไรอะอารามของโอมิ โอ้ วัดโอมิเหรอ อะไรอะสิ้นประเพณี ปลดแอกซึชิมะจากอิทธิพลของมองโก อู้มีโอ้โหขึ้นมาเพียบเลยครับ กำจัดทัพมองโก ที่กำลังยึดครองซึชิมะ โอ้โห เพียบเลยครับผม มาสำหรับพวกนี้คือ นอกรอบแน่นอนมีการเล่นซ้ำด้วยแหละครับโอเคครับผมสำหรับซีรีส์ Ghost of Tsushima ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับซีรีส์เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามกันชมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เกมหน้า บ๊ายบาย